แล้วเดี๋ยวเธอเจอไป
ตัว
ขา
ตัวเป็นคนที่เท่าไหร่ของเขา
ไม่รู้สามหรือสี่
เป็นคนที่สาม
แล้วยังไงต่อ
มีวะมีวาร์ปไหม
ฮะ
มีวาร์ปไหม
วอล์กอะไรอ่ะ
เผื่อ เอฟ ซี ของเราเขาอยากรู้ว่าคุณคือใครมีไหม
มีค่ะ
เออมีทั้งบ้าน
ปากให้หรือเปล่าล่ะ
เราจะปักให้เธอแล้วเราก็ปักความรักให้เธอด้วย ปักใจให้ด้วย ยังไง มาหาถึงชุมพรนะเว้ยเออเนี่ยมาหาเห็นป่ะมาหามาหาถึงชุมพร เนี่ยตัวขับไว้เขานั่งเลยนะจะบอกให้เนี่ย
เดี๋ยวตอนกลับให้ขับเอง
เอาไหม ให้ป๊าป๊าขับเองอะ
ค่ะ
จริงอะ
ค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ โอ้ดูเว้ยจับมือเราแน่นเลยเนี่ย
ค่ะ
คิดว่าเรื่องจริงไหมเนี่ย <laughs> คนที่สามอย่างว่านะถ้าเราไม่มีดีอ่ะจะมีคนที่สามเข้ามาในชีวิตได้ยังไง
สี่ห้าหก
เออ
เรารอคุณอยู่นะคะ
เดี๋ยวสักวันหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งเราจะนัดรวมตัวกัน
สิบ ยี่สิบเอ็ด
เราอะเอาจริงๆอะเราอะ เราอะเธอมาใกล้ๆเราขออนุญาตนะ
ค่ะ
จริงๆแล้วอะเราอะ อยากจะแบบว่ามีให้ได้ยี่สิบเอ็ดเพราะบวชมายี่สิบเอ็ดปีไง อ่ามีมเหสียี่สิบเอ็ดคนอันนี้เธอเป็นคนที่สามของเราแล้วนะ
สะตกลงสามหรือสี่
เอาคนที่สาม
อ๋อสามโอเคสาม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 
อ่าฮะโอเคไหม
โอเค
คนที่สามนะ
อ่ะแต่จำจำตัวเลขเลยสาม
ตอนนี้เราเริ่มงงแล้วใครคนที่สามใครคนที่สี่แต่เธอคนที่สามอะนะเพราะคนที่สี่อ่ะเขาอยู่ที่ระนองเรายังไม่ได้ไปหาเลย
โอเค
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวโอ้ไม่ต้องกลัวนะเราไม่ทิ้งอยู่แล้วเรารักอยู่แล้ว ขอบคุณขอบคุณนะครับที่เข้าใจเราเข้าใจไหม เข้าใจไหมเปิดวาร์ปเขาหน่อยอ่ะ เผื่อ เอฟ ซี เราอยากจะรู้เปิดวาร์ปให้เขาหน่อย
ไปติดแท็ก
ฮะ
ไปติดแท็ก
จริงอ่ะ
เออ
โอเคเดี๋ยวป้าไปแท็กให้ก็ได้โอเค อืม